สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สบายดียามเช้าที่หลวงพระบางครับ เมืองมรดกโลกครับ ครับวันนี้ก็ถือโอกาสครับพาท่านมาเยี่ยมเยือนเมืองมรดกโลกนะครับ นครหลวงพระบางครับ เมืองที่มีมนต์เสน่ห์นะครับ ที่ทุกๆคนเมื่อมาเยือนแล้ว ก็ต้องกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งครับ หลวงพระบางนะครับได้รับการยอมรับจากนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกว่า เมืองแห่งนี้นะครับเป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์นะครับ ใครที่มาเยี่ยมมาเยือนแล้วก็แน่นอนครับต้องกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่ง มนต์เสน่ห์ในยามเช้าไม่ว่าการตักบาตรข้าวเหนียวนะครับ ในยามเช้านะครับการมาเดินตลาดเช้านะครับ ซึ่งตลาดเช้าเมืองหลวงพระบางแล้วก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะสายช็อปทั้งหลายนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทย หรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเยือนหลวงพระบางแล้ว ก็แน่นอนละครับ หลังจากการตักบาตรข้าวเหนียวในยามเช้าแล้ว ก็ต้องมาเดินที่นี่ครับ ตลาดเช้าหลวงพระบาง ตลาดเช้าหลวงพระบางแล้วก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์นะครับที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว เพราะว่าที่แห่งนี้นะครับ ก็เหมือนกับพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง มีอาหารการกินนะครับ การวางรูปแบบตลาดก็ยังเป็นแบบดั้งเดิม ที่รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้ได้อย่างดีเยี่ยม ในตลาดเช้าก็จะมีอาหารการกินนะครับ ข้าวต้มขนมของฝากมากมาย โดยเฉพาะไข่แผ่นนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อของหลวงพระบางนะครับ แจ่วบองนะครับ ในตลาดเช้าเมืองหลวงพระบางนั้นก็เริ่มกันตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็นำอาหารการกินนะครับ มาวางขายนะครับ เราก็จะสามารถเลือกซื้อเลือกกินได้หลายๆอย่างนะครับ ของที่นี่ได้แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของเมืองแห่งนี้นะครับ ก็ใครมาเที่ยวหลวงพระบางแล้วก็แน่นอนครับ ในยามเช้าต้องมาเยือนที่นี่ครับ ในยามสายๆนะครับ เราก็จะหาโอกาสไปสักการะขอพรนะครับ ที่วัดเชียงทอง วัดเชียงทองแล้วนะครับ ก็ถือเป็นมรดกชิ้นเอกทางด้านวัฒนธรรม ถือว่าเป็นศิลปกรรมที่มีความงดงามยิ่งนัก และนักท่องเที่ยวทุกคนต้องมาเช็คอินที่นี่ครับ วัดเชียงทอง ซึ่งในแต่ละวันนั้นนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาเยี่ยมเยือน เข้ามาถ่ายภาพ เข้ามาสักการะ เข้ามาขอพรนะครับ วัดเชียงทองแล้วนะครับเป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ปัจจุบันนะครับได้รับการยอมรับจาก องค์การยูเนสโกว่าเป็นวัดที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ ในยามสายๆนอกจากที่จะเดินเที่ยวในตัวเมืองแล้วนะครับ เราก็จะหาโอกาสนะครับในการข้ามฝั่ง ไปเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับหลวงพระบาง นั่นก็คือ ฝั่งเชียงแมนนะครับเมืองจอมเพชร การเดินทางก็ง่ายได้นะครับโดยการข้ามโป๊ะที่ท่าหลวงนะครับซึ่งเป็นท่าเรือหรือข้ามโป๊ะนะ ที่อยู่ด้านหลังที่พระราชวังหลังจากที่เราเที่ยวในพระราชวังแล้วนะครับหรือว่าหอพิพิธภัณฑ์หลวงพระบางนะครับ การข้ามโป๊ะหรือแพขนานยนต์ก็ง่ายได้นะครับ ซึ่งก็จะมีแพขนานยนต์หรือโป๊ะบริการให้เราและนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับได้ข้ามไปข้ามมาอย่างสะดวกสบาย หลวงพระบาง ถือเป็นเมืองที่มีความหลากหลายของการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะการท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมนะครับ หรือการท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตนะครับ เราสามารถที่จะไปเยี่ยมไปเยือนสถานที่ต่างๆในเมืองหลวงพระบางหรือบริเวณใกล้เคียงนะครับ หลวงพระบางแล้วนักท่องเที่ยวหลายๆคนที่มาเยือนแล้วก็แน่นอนต้องกลับมาเยี่ยมต้องกลับมาเยือน โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ องค์การยูเนสโกนะครับได้ ให้ขนานนามว่าเป็นเมืองที่ต้องกลับมาเยือน แล้วก็เป็นเมืองที่ต้องมาเที่ยว ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่เดือนนะครับก็ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาโดยเฉพาะช่วงปลายปีนี้ เป็นช่วงไฮไลท์ ซึ่งก็จะมีเทศกาลที่สำคัญสำคัญหลายเทศกาลนะครับ ซึ่งพวกเราจะต้องมาสัมผัสครับ ครับและบรรยากาศสุดแสนโรแมนติกในยามเย็นนะครับท่าน ก็จะหาโอกาสนะครับในการมานั่งเรือนะครับในโปรแกรม Sunset นะครับซึ่งก็จะมี การบริการพานักท่องเที่ยวนะครับ นั่งเรือชมโขงนะครับ ซึ่งจากจุดดังกล่าวนั้นนะครับเราสามารถ แล่นเรือนะครับไปจนถึงถ้ำปากอูนะครับ ซึ่ง การล่องเรือในยามเย็นนั้นนะครับถือเป็นไฮไลท์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของเมืองหลวงพระบางนะครับ ซึ่งก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากของนักท่องเที่ยวนะครับ ในการล่องเรือในยามเย็นนั้นครับก็จะมีอาหารการกินนะครับ บริการในเรือนะครับชมการแสดงต่างๆบนเรือนะครับ ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับก่อนที่จะค่ำนะครับที่เราจะไป ท่องเที่ยวกันต่อนะครับที่ตลาดมืดนะครับ ครับในส่วนตลาดมืดนั้นนะครับก็จะเริ่มกันตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับ ก็ถือเป็นจุดเช็คอินแล้วก็เป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ที่สุดนะครับของเมืองหลวงพระบางเพราะว่าทุกๆวันแล้วนะครับจะมี บรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับชาวขายต่างๆนะได้มาจัดเตรียมนะครับสถานที่สำหรับการขายของ นะครับ ที่ตลาดมืดก็จะเริ่มกันตั้งแต่สี่แยกนะครับ กลางใจเมืองเลยมาจนถึง บริเวณ หอพิพิธภัณฑ์หลวงพระบางนะครับซึ่ง ย่านดังกล่าวนั้นถือเป็นย่านใจกลางเมืองเป็นจุดสมรวมของการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งในยามเย็นนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะ มาชมพระอาทิตย์ตกดินแถวแถว ตลาดภูสีนะครับได้เลยทีเดียวนะครับ ครับในบรรยากาศกลางคืนนั้นนะครับเมืองหลวงพระบางก็ถือว่าเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวนะครับ น่ามาหาอาหารทาน ช่วงตอนเย็นนะครับ บริเวณที่ตลาดมืดนะครับซึ่งพี่น้องชาวหลวงพระบางก็จะเรียกว่าสวน ลาดแรงนะครับซึ่ง บริเวณแห่งนี้ก็จะเป็นถนน กลางคืนหรือว่าถนน street street walking street นะครับก็จะมีอาหารการกินนะครับของที่ระลึก ของฝากนะครับถ้าเรามา เจอวันศุกร์หรือวันเสาร์บางทีเราก็โชคดีนะครับก็จะมี ดนตรีนะครับแสดงสดๆนะครับ ให้เราชมนะครับ ด้านอาหารการกินนั้นก็มีมากมายหลายอย่างนะครับ ซึ่ง ลานดังกล่าวนี้นะครับพี่น้องชาวหลวงพระบางก็จะถือโอกาสมา พบปะ สังสรรค์นะครับซึ่งก็จะเป็นแหล่งชุมนุมของ นักท่องเที่ยวนะครับในยามค่ำคืน หลวงพระบางแล้วนะครับ ก็จะถือว่าเป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์ มีมนต์ขลังนะครับ หลายๆคนที่มาเยือนแห่งนี้แล้วก็แน่นอนครับหลายคนต้องกลับมาเยือน หลายๆครั้งนะครับ ผมเองเป็นนักท่องเที่ยวนะครับมาหลวงพระบาง ก็เกินกว่ายี่สิบครั้งครับ เพราะทุกๆครั้งที่มาเยือนก็แน่นอนนะครับต้องมา เยี่ยมชมที่นี่นะครับเพื่อหา เครื่องดื่มเย็นๆนะครับอาหารอร่อยๆนะครับที่เราสามารถที่จะเลือก ซื้อนะครับเลือกหาได้มีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารลาว อาหารไทยอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นนะครับ อาหารเกาหลีนะครับอันนี้ก็เป็นอาหารของ พี่น้องชาวลาวนะครับ ก็เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะครับ ก็เป็นที่ขึ้นชื่อลือชาเลยนะครับสำหรับอาหารที่ผมสั่งมา ทานในวันนี้นะครับเขาเรียกว่ากระยอนะครับหรือว่าแหนมทอด นะครับ ก็นอกจากที่เราจะมาทานอาหารแล้วนะครับ ก็จะมีถนนคนเดิน นะซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับ สวน ลาดแรงแห่งนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถ นะครับที่จะไปเดินชมนะครับ สินค้าต่างๆนะครับที่อยู่ ในบริเวณ ถนนคนเดิน นะครับ หลังจากที่เรา ทานข้าวทานปลาทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อ นะ ของฝากนะติดไม้ติดมือนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นงานฝีมือนะครับ เป็นงานหัตถกรรมนะของฝาก เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องชาวดอยนะโดยเฉพาะคนม้งนี่นะครับ ก็แทบจะยึดตลาดเลยทีเดียวนะครับ ก็ สินค้าที่นำมานำมาจัดจำหน่ายที่นี่ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริม ให้กับ พี่น้องนะครับ ชนชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ มีรายได้จากการขายของอที่ระลึก นะครับ ซึ่งก็นักท่องเที่ยวก็จะมาช่วยกัน อุดหนุนในกัน ยามค่ำคืนนะครับ ซึ่งบริเวณด้านข้างก็จะมีร้าน จำหน่ายสินค้าร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ตนะซึ่งตอนนี้ก็คนจีนก็ ลุกคืบนะเข้ามาขายของ หลายๆอย่างนะครับที่ในบริเวณตลาดมืดนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องเงินนะครับ เครื่องประดับนะกำไลเครื่องเขินนะเราจะเห็นนักท่องเที่ยว วันนี้ก็เดิน ทางมามากมายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ